Through peril and hardship, discovery and triumph, may the navigator guide this brave soul on his life's voyage. Till sea swallows all.
สวัสดีครับเพื่อนๆผม thainoob นะครับวันนี้นะฮะผมดีใจมากๆเลยเพราะไม่มี NDA แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนอยากจะอัปโหลดวิดีโอนะฮะอยากจะแชร์ Final Fantasy กับเพื่อนๆเนี่ยทำได้เลยนะครับ Square Enix จะไม่ยุ่งกับพวกเราแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอัพอะไรตามสบายเลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเรามาเช็คที่ Moogle นะจดหมายกันก่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้สมัคร Early Access นะครับก็จะได้โบนัสเป็นตัวแมวมินเนี่ยนเนี่ยนะฮะ ก็กด take all แล้วก็ delete message ไปได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นหมวกแมวนะฮะ มีเพิ่ม int ด้วยนะ โอ้โห เพิ่ม dex กับเพิ่ม int ก็ take all แล้วก็ delete นะครับ คราวนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่าของขวัญที่เราได้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง โอเค ไปที่ character เราก็ ดูที่หมวกนะฮะ นะ ใส่หมวกก่อน <laughs> ผมว่ามันดู แปลกๆนะ <laughs> โอเคครับฮาดีครับ น่ารักดี ก็ส่วนแมวมินเนี่ยนนะครับ ถ้าจะ activate ก็ไปที่ item นะฮะ อันนี้ผมขอ drag มาที่ hotbar ผมก่อน แล้วก็กดนะครับ มันก็จะออกมา เอ ตัวนั้น เอ้า เอ๊ะ ไม่ออกมาฮะ อ๋อ ผมรู้ละ แสดงว่า จริงๆด้วย โอเค แสดงว่าต้องไปที่ตัว main menu นะครับ เพราะว่า item activate เนี่ยเราใช้ไปแล้ว เราไปที่ minion เราก็จะเจอแมวนะครับ เพราะว่าเราได้ใช้ item ไปแล้ว ตอนนี้แมวก็เหมือนเป็น skill เรานะครับ เราจะเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ผมขอมาไว้ใน hotbar แทน โอเคครับ ก็ลองกดใช้กันดู น่า ออกมาแล้วครับ <laughs> หน้าตากวนดี <laughs> โอเคครับ แต่ก็วันนี้นะฮะผมก็ไม่ได้มาโชว์ของเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เราจะมาพูดถึง crafting กัน โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางไปอูดาก่อน แล้วเราเจอกันที่นั่นนะครับ เราก็มาถึง Alchemist Guild ที่อูดากันแล้วนะครับ มีเพื่อนๆถามนะฮะ หลายๆคนเลยถามว่าจะเปลี่ยนเป็นคลาสที่2หรืออาชีพที่2ได้ยังไงนะครับ ก็ง่ายๆนะฮะ เพื่อนๆก็ไปที่กิลด์ต่างๆ แล้วก็คุยกับ Guild Receptionist นะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้เลือก พอกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีการคุยนิดหน่อย แล้วเขาก็จะถามเราว่าเราอยากจะจอยไหม โอเค จอย Alchemist ส่วนเรื่องการพูดคุยนะครับ ผมขออนุญาตกดผ่านๆนะฮะ เพราะว่ามัน จะกินเมมของคอมผมมากเลยนะครับ คอมผมนี่เมมก็จะหมดอยู่แล้วด้วยนะฮะ ซึ่งใน FFXIV เนี่ยค่อนข้างจะมีตัวหนังสือเยอะอยู่ โอเคครับ รู้สึกจะต้องคุยอีกทีนะฮะ เพื่อเริ่ม quest เปลี่ยนอาชีพ ก็อันนี้ก็จะเป็น quest แรกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็กด accept ปุ๊บ แล้วก็ไปคุยกับหัวหน้ากิลด์นะครับ โอเค อยู่ใกล้ๆ ซึ่งหัวหน้ากิลด์ก็จะอยู่ในตัวกิลด์เนี่ยแหละครับ ไม่ไปไหน แต่บางครั้งอาจจะต้องหานิดนึง หา guild master เนี่ยนะครับ โอเค เป็น Alchemist คือบางครั้งเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาเหมือนผมนะ เพราะผมคลิก ไม่ดูตัวหนังสือรัวๆ แล้วบางครั้งมันจะกด no บ่อยๆ เพราะฉะนั้น อาจจะรำคาญบ้างนะครับ เพราะว่า กดไปเรื่อยๆ มันชอบไปโดน no นะฮะ โอเคครับ เราก็กด complete เสร็จแล้วก็Alchemist Unlock นะครับ อันนี้ ก็เมื่อ unlock แล้วนะครับ เรามาเปลี่ยนเป็น Alchemist กัน ก่อนอื่นก็เปลี่ยนอาวุธเป็นอุปกรณ์ของ Alchemist นะครับ ไอ Alembic เนี่ย ก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้เราเป็น Alchemist Level 1 ขอใส่เสื้อผ้านิดนึงนะครับ โอเค ไม่มีอะไร ไอตัวกากบาทสีเขียวเนี่ยก็คือว่าเราใส่คลาสอื่นได้นะครับ แต่คลาสเนี้ยใส่ไม่ได้ หรือว่าเรายังเลเวลไม่ถึงนะฮะ โอเค รองเท้า โอเค เรื่องแหวนสร้อยคอตุ้มหูเนี่ยผมยังไม่มีนะครับ สำหรับอาชีพ craft โอเคครับ คราวนี้เรามาดูวิธี set Armory System นะครับ ก็กดที่บวกนะฮะ ก็จะมี Alchemist เข้ามาอยู่ใน list ตัวนี้เนี่ยก็เราสามารถลากลงมาใส่ hotbar ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากดไอคอน Alchemist เมื่อไหร่ เราก็จะสามารถเปลี่ยนมาเป็นอาชีพ Alchemist ได้นะครับ อย่างอันนี้ฮะ ผมมีไอคอนของ Arcanist ผมเปลี่ยนเป็น Arcanist Level 26 มันก็จะเซฟทุกอย่างนะครับ Scholar ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาวุธทุกอย่างนะครับ จะได้ไม่ต้องสลับไปสลับมานะฮะ เราเปลี่ยนกลับมาเป็น Alchemist เหมือนเดิม ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ฉลาดแล้วก็สะดวกมากนะครับ โอเค เรามาเริ่ม quest กันดีกว่า เลเวล1นะครับ ก็เหมือนเดิมฮะ ขออนุญาตกดรัวๆโอเค เราก็จะได้ crafting log นะครับ ก็เป็น list ของไอเทมต่างๆที่เราสร้างได้ฮะ ที่เราสามารถสร้างได้ ก็จะบอกว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างใน list นั้นนะฮะ แต่ก่อนอื่นผมแนะนำให้ไปที่ main command นะครับ แล้วก็ลากไอตัว crafting log ลงมาใน hotbar โอเคครับ ก็มันก็จะทำให้สะดวกนะฮะ เวลา craft ของต่างๆ นี้เราเปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเป็น list นะครับ level 1 ถึง level 5 เป็น recipe ของ Alchemist ทั้งหมด ที่เราสามารถ craft ได้นะตอนนี้นะครับ ซึ่งเราไปดูของอาชีพอื่นก็ได้นะครับ เพราะตัว crafting log นะครับ ก็จะรวมทุกอาชีพ craft ที่เรา unlock ไว้ทั้งหมดนะฮะ แต่ตอนนี้เรามาดูของAlchemist ก่อนนะครับ Distill Water นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีค่า difficulty นะฮะ เลขตรงนี้เนี่ยจะน้อยลงเรื่อยๆ ถ้าค่า craftsmanship ของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองไม่ถนัดนะครับ ลองเปลี่ยนYouTube เป็น HD ด้วยนะครับ น่าจะชัดขึ้น แล้วก็มี durability นะครับ ซึ่งจะส่งผลว่าของที่เรา craft จะแตกเร็วหรือช้าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะฮะ ก็เมื่อเราดูของที่เลเวลสูงขึ้นนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า difficulty เนี่ยก็จะยากขึ้นด้วย ก็ตัวเลขจะสูงขึ้นนะฮะ คราวนี้ crafting ก็ต้องการใช้ตัว shard นะฮะ ก็คือ crystal shard ที่เราเห็นนะสีฟ้ากับสีม่วงนะครับ shard เนี่ยก็สามารถขุดได้นะฮะ ขุดหาได้โดยใช้นักขุดหรือ DOL หรือว่าเราทำ quest ก็จะได้จาก quest นะครับ ส่วนตัว material ต่างๆเนี่ยก็เราอาจจะต้องไปขุดเอง หรือว่าไปซื้อในตลาด หรือไม่ก็ซื้อกับ NPC นะครับ ช่วงเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อกับ NPC ได้ แต่พอเลเวลสัก 15 ถึง 20 แล้วเนี่ย ก็จะต้องเริ่มออกไปหาวัตถุดิบเองนะครับ หรือว่าต้องซื้อจากตลาดนะครับ ดูเหมือนตัววิดีโอมันเริ่มจะยาวแล้วนะครับ งั้นผมขออนุญาตจบวิดีโอนี้ไว้ตรงนี้ก่อน เรื่อง crafting เนี่ยผมจะมีภาคต่อให้ ส่วนวันนี้นะครับ เราก็รู้กันว่า NDA หรือ Non-Disclosure Agreement เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เพื่อนๆ คนไหนอยากจะอัปโหลดวิดีโอทำบล็อกทำสื่อต่างๆ เกี่ยวกับ Final Fantasy 14 ก็สามารถทำได้อย่างค่อนข้างสบายใจแล้วนะครับ แต่ว่าทาง Square Enix ก็ยังมีข้อตกลงอีกนิดหน่อยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ข้อตกลงสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเพื่อนๆจะแชร์วิดีโอนะครับ หรือว่าจะอัปโหลดวิดีโอของ Final 14 ขึ้นเนี่ย เพื่อนๆจะต้องมีประโยค Copyright นะครับ เหมือนบนมุมซ้ายของวิดีโอผมนะฮะ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะ Square Enix Serious นะครับ อย่างที่2นะครับ ของขวัญจาก SE นะฮะ เพื่อนๆสามารถไปเอาได้ที่ Moogle นะครับ ถ้าใครเห็นเพื่อนๆได้แล้วแล้วยังไม่ได้นะครับ ก็ลอง log out แล้ว log in ใหม่นะฮะ แล้วเราก็จะเห็นรูปซองจดหมายนะครับ อยู่ข้างๆตัวนาฬิกาในเกมของเรานะฮะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเรื่องการ unlock อาชีพต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอาชีพที่ 2 ที่เรา unlock เนี่ยเราจะได้ XP เพิ่มในการ level ด้วยนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจ crafting log กันมากขึ้นนะฮะ ว่ามันมีไว้ทำไม เอาไว้ดูอะไรนะฮะ แล้วก็ค่าต่างๆ หรือว่าข้อมูลต่างๆ ในนั้นมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวจะมีภาคต่อเกี่ยวกับการ craft นะฮะ แต่วันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ คิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะฮะ ถ้าชอบมากๆก็ช่วย subscribe แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่เข้าใจระบบของ Final Fantasy มากนักนะครับ ผม thainoob นะครับ ก็จะกลับมาพบกับเพื่อนๆใหม่นะฮะ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตนั่งปั๊มเลเวล Alchemist ก่อนนะครับ